สวัสดีเพื่อนๆสายดั้มซิ่งด้วยนะครับวันนี้มีโอกาสมาถ่ายรถดั้มซิ่งให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกแล้วตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีครับฝากกดไลค์กดแชร์เอาไปให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะครับเอาว่าไงนิสสันสีขาวว่าไง ว่าไงครับว่าไงวันนี้ทางก็จะกระดึงกระเดื่องหน่อยนะครับโอ้โห รถต้องมีเกียร์ slow ครับถ้าไม่มีเกียร์ slow นั้นไม่ไหวนะฮะ รถเขาก็จะมีแรงอยู่แล้ว สองมุงกีเต็มอ้าวลุย ลุยเลยครับลุย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่นะครับ เรารถดั้มเหล่านี้กำลังทำงานครับโอ้โหโอ้โหโอ้โห ดู ต้องลุยกันหน่อยครับ ถึงทางจะเป็นหลุมเป็นบ่อก็ไม่กลัวครับอ่าว่ายังไง โฟร์วีลยกสูงครับคันนี้เป็นงานสร้างนะครับใส่คันแข็งครับด้านหน้านะฮะ มีกระโปรงลูกข้างหน้าเบ้อเร่อเลยนะครับเป็นรถที่เป็นงานสร้างนะครับ โอ้โหสุดยอดสูงใหญ่โตมโหฬารมากเลยอ้าวลุย ลุย ทางแค่นี้จิบจิบอยู่แล้วครับลุยได้สบายครับโอ้โหโอ้โห ดูสิลุยได้สบายครับไม่ต้องกลัวครับ อ่านี่คันนี้นี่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 คันนี้เคยถ่ายคลิปไปแล้วครับเพื่อนๆครับ เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆเลยนะครับจัดไปแล้วร้อยกว่าเที่ยวนะครับนี่ครับเห็นเก่าๆอย่างนี้เขาทำงานได้จริงนะครับ ปรับแต่งมาแล้วก็ต้องทำงานได้จริงครับ วิ่งไปแล้วร้อยกว่าเที่ยวครับโอ้โห แต่เพื่อนๆหลายคนที่ถามราคามานะครับผมต้องบอกว่าราคาของแต่ละที่เขาไม่เหมือนกันนะครับเขาอาจจะเริ่มต้นตั้งแต่สี่สิบ หกสิบ แปดสิบหรือหนึ่งร้อยบาทนะครับแล้วแต่ใกล้ไกลนะครับที่นี่เป็นงานแปลงใหญ่ครับโอ้โห เรารถดั้มมีเยอะแยะมากมายครับวันนี้มีโอกาสมาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามด้วยนะครับ อ้าวว่าไง ว่าไงนิสสันว่าไงครับอ่าลุยครับนิสสันค่อยๆลุยครับ ค่อยๆครับค่อยๆครับ แหมทางก็จะโหดนิดหน่อยนะฮะเนี่ยดูดิ <laughs> มีหลุมเหมือนกันนะฮะดู ไปกันตามลายครับ ค่อยๆไปครับใส่เกียร์ slow ค่อยๆไปครับ ใส่เกียร์ slow นั้นแรงดีอยู่แล้ว สุดยอด อ้าวเรามาดูเจ้าคุณปู่กันครับนี่ฮะ หล่อด้วยครับคันนี้ฮะต้องบอกว่าหล่อเลยนะครับ น้องเพียรเป็นคนขับครับ นี่ ถึงจะรุ่นเก่านะครับแต่ก็ยังเร้าใจอยู่เครื่องก็แรงใส่เกียร์ slow เข้าไปใส่ล้อใหญ่ๆโตๆเข้าไปลุยๆได้สบายครับ อ้าวสองมุกกี้เต็ม ออกตัวได้ ปีด อ่ามาเลยมาเลย อ้าวมาเลยมาเลยมาเลยสองอุ้งกีเต็มแล้ว นี่นะฮะถ้าใส่เกียร์ slow ปุ๊บนี่แรงเขาจะดีทันทีเลยนะฮะดูครับ คันนี้จัดไปแล้วร้อยกว่าเที่ยวนะครับนี่ฮะ ถึงจะเก่าแต่ก็ยังเร้าใจทำงานได้จริงด้วยครับเห็นไหมครับ โอ้โห อันนี้เพิ่งเสร็จเสร็จใหม่ๆจากอู่เลยนะฮะเนี่ยเพิ่งวิ่งงานได้ร้อยกว่าเที่ยวเองนะครับ ไปติดแอร์มาเรียบร้อยแล้ว โอเคอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อนๆครับวันนี้พาเพื่อนๆมาดูสายดัมซิ่งที่จันทบุรีกันครับ โอ้โห นิสสันครับคันนี้ล้อหน้าใหญ่ล้อหลังใหญ่บึ้มเลยครับ โอ้โห มีแต่รถหล่อๆทั้งนั้นเลยครับดู เรามาชมกันต่อเลยครับ โตโยต้า โฟร์วิล คันนี้เครื่อง สามพัน ครับ ต้องถอยขึ้นเนินครับ นี่ แมคโครก็เอาดินลงมาให้สองบุงกีเต็มออกตัวได้ ปีด นี่นะ ถอยหลังขึ้นเนินไปรับดินครับ ไม่ ออกตัวเลย วันนี้ทางจะไม่โหดสักเท่าไหร่ เรารถดั้มก็ทำงานกันแบบสบายๆเลยนะครับ เรามาชมกันต่อครับนี่ฮะ โตโยต้าอีกเช่นเคย โอ้คันนี้แรงนะครับนะฮะ คนขับก็แรงครับรถก็แรงครับเสียงท่อก็โหดครับ แมคโครก็จะใส่สองบุงกีนะครับ ต้องถอยหลังขึ้นเนินกันนิดนึง ปีด อ่าไป ออน โอ้โห วันนี้ถือว่าง่ายนะครับทางไม่โหดเท่าไหร่นะครับ มาชมกันต่อครับ โตโยต้าครับ อืม ฝากระโปรงหล่อมากเลยคันนี้นะฮะ สีสันเขาโดนใจมากๆเลยสวยงามครับ เป็นรถโฟร์วีลเช่นเดียวกันครับ ล้อหลังใหญ่ล้อหน้าใหญ่ ตอนนี้เป็นการทอยหน้าดินครับเพื่อจะเอาไปลงที่แปลงทุเรียนนะครับ อ้าวเราดูเหมือนว่า จะต้องเปลี่ยนที่ขึ้นดินแล้วครับนู่นครับต้องถอยไปครับโอ้โห งานเข้าแล้วครับงานนี้ ต้องถอยขึ้นไปสูงๆแล้วครับ โอ้โห แต่ถอยในขณะรถเบาก็ยังไม่เท่าไหร่นะครับโอ้โห ถ้าถอยรถหนักนี่เหนื่อยแน่นอนครับนี่ครับถอยขึ้นไปเอาดินอยู่ที่นู่นเลยแมคโครก็บอกเดินตามมาเดินตามมาเดี๋ยวฉันจะตักดินให้เดินตามมาเลย เตรียมตัวถอยครับเตรียมตัวถอยครับ วันนี้ทีมงานนี้วันนี้มากี่คันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกคันนี้ทีมงานนี้เจ็ดคันนะครับ จะพาเพื่อนๆมาชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะครับเอาถอยไป เอาถอยไปเลยถอยไปถอยไป ถอยไป โอ้โห อีตอนถอยถอยได้ครับอีตอนออกจะออกได้หรือเปล่าเรามารอชมกันนะครับ ดินรู้สึกว่าจะยุบยุบหน่อยๆนะฮะเอาแล้วครับ โอ้โห งามไส้แล้วครับทีนี้ฮะมาไกลด้วยครับ ดูสิ อ้าวว่ายังไงปีดออกตัวเลยครับอ๋อ สบายครับสบาย อ่าสบายครับ ออกตัวได้สบาย เพราะว่าไหลลงเนินนะครับรถหนักไหลลงเนินก็ยังพอครับถ้ารถหนักดันขึ้นเนินนี่แย่หน่อยครับ เอาถอยถอยคันต่อไปครับถอยถอยถอย ถอยถอย อีกนิดนึง ฟังสัญญาณจากรถแมคโครนะครับ บีบแกปิดก็เป็นอันว่าหยุดกันเลย โอ้แมคโครตัวใหญ่มากเลย สองบุ้งกีครับคันละสองบุ้งกีครับ ถ้าทางไม่ยุบก็ไม่เป็นไรครับถ้าทางยุบก็เหนื่อยหน่อยครับ เอาแล้วเอาแล้วค่อยๆดันครับ สำหรับโฟร์วิวครับเรื่องแค่นี้จิบจิบครับ ไม่ฮะล้อใหญ่ ค่อยๆไป โอ้เริ่มยุบครับแถวนี้เริ่มยุบแล้วครับ เอาครับคันต่อมาครับโตโยต้า เครื่อง สามพัน ครับคันนี้ฮะ โอ้เครื่องนิ่มเลยครับคันนี้เครื่องนิ่มเลยครับ เอาละฮะถอยเอาถอยครับเอาถอยครับถอย ถอยครับถอยให้ตรงๆครับถอยให้ตรงๆยาวเลยครับลูกพี่ยาวเลย อันนี้เครื่องเงียบกิ๊บเลยนะฮะ ปี๊ดอยู่หมัดครับ เอาแมคโครใส่เข้าไปเลย คันละสองมุงกี เพื่อนๆรอสักครู่นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูบรรยากาศในการเทดินนะครับ แหมคันนี้เสียงหวานมากเลยครับเสียงดังฟีดเลยครับ อยู่ข้างหลังผมนะฮะ <laughs> เอ้าดันเลยโอ้ ดันเลยดันเลย รถดั้มต้องแรงดีๆครับล้อใหญ่ๆแรงดีๆ ตะกุยกันเพลินๆครับ แหมคันนี้เสียงท่อโหดมากเลยครับให้ดูครับเพื่อนๆครับ ฟังเสียงท่อเลยครับโหดมากเลยครับดู โอ้ โอ้โห ท่อออกหลังเก๋งครับ เสียงท่อโหดมากดังวีดเลยครับเอาแล้วครับเอาแล้วครับเอา เอาแล้วครับถอยเปลี่ยนแนวใหม่ครับเปลี่ยนทางใหม่ครับ แต่ล้อใหญ่ๆไม่ต้องกลัวครับผมคิดว่าสบายสบายเพราะว่า โฟร์ wheel ยิ่งล้อใหญ่ยิ่งสบายเลย ผมพาเพื่อนๆมาดูการทำงานของรถดั้มนะครับ ชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เอาไปให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันด้วยครับที่นี่จังหวัดจันทบุรีครับ เอาแล้วครับเอาแล้วครับอุ้ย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 โอ้โหโอ้โหโอ้โห อืม ดูดิดินเต็มเลยครับ เต็มกระบะเลยครับล้นเลยครับ <laughs> ออกตัวได้สบายๆบอกแล้วว่า โฟร์ wheel เขาแรงดีครับ คันนี้ไม่ใช่ โฟร์ wheel นะครับ แต่คันนี้มีเกียร์ slow กลาง ใส่เกียร์ slow เข้าไปเครื่องก็จะแรงดีครับอ้าว ไม่มีเกียร์ slow ก็ลุยครับก็สู้ครับ อ้าวใส่มาเลยครับแมคโครบอก เข้ามาเลยเข้ามาเลยเดี๋ยวฉันจะใส่ดินให้คันละสองมุงเก๋ เต็มแล้วก็ออกตัวได้เลยเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูบรรยากาศในการเทดินด้วยนะครับรอติดตามชมด้วยนะครับ อ้าวพอแล้วออกตัวเลย เห็นไหมครับ เห็นไหมถึงเขาไม่ใช่ โฟร์ wheel นะครับแต่เขามีเกียร์ slow เขาก็จะออกตัวแบบง่ายๆเลยนะฮะนี่คือรถหนักนะครับเห็นไหมครับ อ่า ถ้าไหลลงเนินเนี่ยไม่เท่าไหร่นะครับแต่ถ้าขึ้นเนินนี่เหนื่อยแน่นอน แต่อย่างไรก็แล้วแต่สำหรับรถดั้มซิ่งนั้นเขาไม่กลัวอยู่แล้วครับเพราะเขาสายลุยกันอยู่แล้ว ลุย ลุย เอาถอยครับถอยตรงๆถอยตรงๆเลยครับ ปีดนี่แมคโครบอกพอ คันละสองมุงกี่ครับใส่เลยครับ ใส่ได้เลยใส่ได้เลย อ้าวอีกหนึ่งมุงกีออกตัวได้ ปืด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  ออกตัวเลยครับปืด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 โอ้ โอ้ สบายสบายครับ เอาถอยเลยครับถอยเลย โอ้ เสียงท่อคันนี้เล้าใจมากครับ เอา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  ถ้าถอยขึ้นรถเบาก็ยังพอนะครับถ้าถอยขึ้นรถหนักนี่โหยเหนื่อยแน่นอน ทีมงานนี้เจ็ดคันนะครับวันนี้ฮะวิ่งกันมันเลยครับวิ่งกันเพลินเลยครับ ทางก็ไม่โหดสักเท่าไหร่นะฮะเสียดายครับเมื่อวานผมไม่ได้มาครับเมื่อวานทางโหดน่าดูเลยเขาบอกว่าเพราะฝนตกนะครับ เสียดายมากๆเลยอ่ะไม่เป็นไรครับนะฮะวันนี้ถึงไม่โหดก็ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย ลุย ลุย ลุยครับ นี่ กองทัพมดครับกองทัพมดค่อยๆขนดินกันไปเรื่อยๆครับนู่นครับ อยู่ตรงนู้นครับเต็มเลย เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปชมบรรยากาศในการเทดินนะครับหลังจากจบจากคันนี้แล้วเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูบรรยากาศในการเทดินนะครับ ถอยเลยครับถอยเลย คันนี้ฝากระโปรงเปลี่ยนมาใหม่ครับเป็นโฟร์วิลเช่นเดียวกันครับสายจันทบุรีนี่เขามีรถดั้มหล่อๆหลายคันเลยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะจ๊ะเพื่อนๆครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับการทำคลิปของผมด้วยนะครับ วันนี้มาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันกับการทำงานของรถดั้มซิ่งจันทบุรีไป เดี๋ยวเราไปดูการเทดินของเขากันครับ ฮึนฮึนฮึนค่อยๆไปครับฮึนฮึน เลยยกเลยยกเลย ยกเลย วันนี้ทอยงานใกล้ๆครับ อ้าวยกลาดครับยกลาดโอ้โหคนขับต้องฝีมือนะครับ ค่อยๆยกลาดไปเรื่อยๆโอ้โห อันนี้เทลาดครับ เทแล้วก็เดินหน้าขึ้นไปเรื่อยๆ พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศในการเทดินของเหล่ารถดั้มเหล่านี้กันนะฮะที่นี่จันทบุรีครับ จังหวัดจันทบุรี เรามาดูการทำงานของรถดั้มกัน ใส่ดินมาแล้วก็เทใส่ดินมาแล้วก็เท ตอนนี้เป็นการเทลาดครับ ยกดั้มแล้วก็เดินหน้าขึ้นเรื่อยๆ ค่อยๆครับ ดินค่อนข้างชื้นครับเทยากนิดนึงครับ ก็ต้องอาศัยความรู้และประสบการณ์ด้วยนะครับในการเทลาด นี่ครับก็ต้องกระตุกกระตุกหน่อยเพื่อให้ดินร่วงครับ เรามาชมคันต่อไปครับ เอาถอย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  four wheel ครับ four wheel ถอยเลยครับถอยถอย ตอนนี้เป็นการเทลาดครับ เอายกเลย ยกเลยยกเลย ยกแล้วก็เดินหน้าหน่อยหน่อยยกแล้วก็เดินหน้าหน่อยหน่อย ยกเลยยกเลยนี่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  การยกเทลาดนะครับถ้าว่าดินชื้นนะครับก็จะไม่เป็นไปตาม step สักเท่าไหร่เพราะว่าดินนั้นจะร่วงเป็นก้อนๆกันไปเลยครับนี่ฮะ นี่ เรามาชมคันต่อไป ถอยครับถอย โอ้ four wheel ครับล้อหน้าตะกุยดังฟึดฟึดฟึดเลยครับ เอาถอยครับถอย ถอยเลยถอยเลย ถอยแบบช้าๆครับถ้ามีเกียร์ four wheel นี่สำหรับ four wheel นี่สบาย four wheel ถอยช้าๆครับสบายๆนะครับ ตอนนี้เป็นการยกแล้วก็เทราด อ้าวยกเลย ยกแล้วก็เดินหน้ายกแล้วก็เดินหน้าครับ โอ้โหโอ้โห เทราดไปเรื่อยๆครับโอ้โห หมดแล้วดินก็จะเริ่มติดกระบะหน่อยๆครับ เอาถอยเลยครับถอยถอย ถอยเลยถอยเลย ถอยอีกนิดนึงอีกนิดนึง เอายกเลยครับฮึบ ระบบยกไฮดรอลิกของเขาจะต้องดีนะครับ เพราะว่ารถหนักๆแล้วถ้ายกไม่ขึ้นไม่ได้นะครับ มีปัญหาเรื่องการยกไม่ได้ครับ นี่นี่โอ้โห เทได้สวยงามมาก ถอยครับถอยครับถอยเลย ถอยเลยครับถอยเลย เอาเท เทแล้วก็เดินหน้าไปฮึบ ฮึบเอากระดึกเอากระดึกเอากระดึก เขาจะต้องมีฝีมือนะฮะ นี่ครับ <laughs> เทราดไปเรื่อยๆยกไปเรื่อยๆเทราดไปเรื่อยๆ แจ๋วเลยครับ โอ้โหต้องอาศัยประสบการณ์ครับอย่างนี้ฮะ คนขับรถดั้มเขาก็จะมีเทคนิคของเขาครับนี่ ปิดฝาท้ายดังปั้ง ดินร่วงหมดเลย นี่ครับ น้องใหม่ใช้งานได้จริงครับคันนี้เพิ่งทำเสร็จนะครับวิ่งไปแล้วร้อยกว่าเที่ยวครับ นี่ ลุย กระดึกกระดึกไปเรื่อยๆครับ เพราะว่าทางนั้นค่อนข้างมีหลุมครับ ค่อยๆไปเรื่อยๆครับถนอมรถกันไป เอาถอยครับถอยเลยถอยเลยเอาเท พาเพื่อนๆมาชมวิธีการเทราดครับ ดินเขาก็จะชื้นๆนะครับวิธีการเทราดเขาก็จะเดินหน้าไปแล้วก็ยกดั้มไปเรื่อยๆยกดั้มไปเรื่อยๆ อาจจะไม่ได้ตามสเต็ปสักเท่าไหร่เพราะว่าดินชื้นครับ หืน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  ตั้งลำให้ตรงแล้วก็ถอยเลยครับถอยถอยถอย ถอย ถอยพอได้ที่ก็ยกเลย การยกเทราดก็จะลำบากนิดนึง โอ้โหโอ้โห นี่ฮะต้องอาศัยประสบการณ์ครับ ทางก็ขรุขระขับก็ลำบากครับ เอาลุยครับเรารถดั้มไม่กลัวอยู่แล้วครับ โอ้โหคันนี้ลุยมากเลยครับดูดิ <laughs> สายลุยครับสายลุย เอาเรามาชมกันต่อครับ ยกแล้วก็เทยกแล้วก็เทครับนี่ฮะ เดี๋ยวเขาก็จะใช้รถไถเกตอีกทีหนึ่ง ยกเทลาดยกเทลาดครับ ดูกันเพลินๆดูกันยาวๆฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ผมพาเพื่อนๆมาดูรถดั้มจันทบุรีครับ เขาเทดินกัน นนครับ ฝั่งด้านนู้นก็ตักดินขึ้น เดี๋ยวจะพาไปชมทีมงานเป้ยดัมซิ่งบ้าง เอาถอยเลยถอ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 ย ถอยเลยครับ เอาเดินหน้าตั้งลำให้ตรงก่อนครับ หรือว่าจะเทตรงนี้เลยครับเทเลยครับ ไม่ไปแล้วยกเทเลยอืบอืบอืบ ยกไปเดินหน้าไปยกไปเดินหน้าไปครับ นี่นี่เทไปเรื่อยๆ โอ้โห นี่แหละฮะเขาเทราดนะครับเดี๋ยวรถไถจะได้ไถง่ายๆนะครับ เอาถอยเลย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 ครับถอยเลยถอยเลยครับ ถอยครับถอยเอาพอ พอแล้วก็ยกได้เลยครับ ยกไปด้วยเดินหน้าไปด้วย ยกไปด้วยเดินหน้าไปด้วยครับ ให้ดินค่อยๆไหลลงจากกระบะ นี่โอ้โหโอ้โหบุ้ม โอ้โห ไต่หินล้อหน้ายกบึ๊บเลยครับ